ทำไมขายของไม่ได้สักทีนะคะ มีหลายคนนะถามนิดหน่อยว่า มีของแล้วของดีมากคุณภาพดีมาก แต่ขายไม่ได้สักทีทำไงดีนิดหน่อยบอกเลยนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนว่าใครเห็นของของคุณ มีใครบ้างที่เห็นของของคุณ แล้วมีใครบ้างที่มีสินค้าคล้ายๆกับคุณ และคำถามสุดท้ายนะแล้วทำไมเขาถึงต้องซื้อกับคุณ ถ้าแค่ 3คำถามนี้นะแล้วคุณยังไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าทำไมเขาถึงต้องซื้อกับคุณตอนนี้ มันไม่แปลกเลยที่คุณจะขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะการตลาดเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นี่หน่อยถึงเปิดคอร์สคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์สออนไลน์ ชื่อว่ายิงร้อยให้ได้ล้าน Facebook Ad คอร์สนี้นะเป็นคอร์สที่รวมทุกอย่างเกี่ยวกับ ad ในระดับขั้นตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึง advance และที่นิดหน่อยจะใช้เองในอนาคตด้วยคุณรู้ไหมว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยรายได้ของนิดหน่อยเนี่ยมีต้นทุนประมาณแค่ 10%ไม่ถึง 10%นั่นก็คือจาก Facebook Ad แล้วมันเป็นการตลาดที่ถูกที่สุดมาก ๆ ในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่อยถึงจะบอกว่าจริง ๆ แล้วยิง ad เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเหมือนเอาเงินไปทิ้งไม่ใช่ มันจะเอาเงินไปทิ้งแน่ ถ้าคุณทำการตลาดที่แท้จริงไม่เป็น คุณแค่คิดแค่ว่าทำยังไงให้คนเห็นเยอะๆทำยังไงให้คนมองเราในภาพลักษณ์ที่ดี ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของลูกค้าเลย เพราะจริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณต้องแก้มันคือการที่คุณไปแก้ปัญหาของลูกค้า เพราะฉะนั้น Facebook Ad เป็นการตลาดอย่างหนึ่ง ซึ่งในคอร์สยิงร้อยให้ได้ล้านเนี่ยนิดหน่อยไม่ได้มาสอนแค่คุณคลิกอะไม่ได้มาสอนให้แค่คุณยิง ad ด้วยวิธีอย่างเดียว แต่มันคือการทำธุรกิจที่ถูกต้อง สินค้าคุณต้องแก้ปัญหาให้ถูกกลุ่ม แล้วถ้าคุณยิ่งรู้กลุ่มเป้าหมายเยอะเท่าไหร่ คุณยิ่งจะสามารถจ่ายเงินค่าโฆษณาได้น้อยลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่อยถึงบอกเลยว่า ยิงร้อยให้ได้ล้านไม่ได้มาสอนให้คุณแค่ยิง ad แต่มันคือการใช้กลยุทธ์การตลาดทั้งหมดของธุรกิจ โดยใช้เครื่องมือเป็น Facebook Ad และใช้ประสิทธิภาพของ Facebook Ad ให้ได้มากที่สุด และนั่นเป็นสิ่งที่นิดหน่อยถนัดมาก ก็คือการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเรียนคอร์สนี้นะคะยิงร้อยให้ได้ล้าน ตอนนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 15,900 ถ้าดูจากคลิปนี้จะได้รับราคาพิเศษเหลือ 11,900 บาท คอร์สนี้เรียนได้ตลอดชีพเลย มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มีเป็นเรียนผ่านเว็บไซต์สะดวกมากง่ายมากนะคะ ถ้าใครที่สนใจการตลาดที่ดีที่สุดตอนนี้ และถูกที่สุดตอนนี้คือ Facebook ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ ธุรกิจของคุณจะไปได้ยากมาก จะโตได้ช้ามาก และเสียเงินมหาศาลในแบบที่มันไม่ควรจะเป็น ถ้าสนใจคอร์สนี้ทักไปได้ที่ Line @officewithmac ได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ